หรอยแล้วหนมจีน นี่
ไม่ยอดลงเก็บไว้ก็ได้
ได้
ให้หนังของมัน
ถ้าว่าตั้งใจเลิกก็คือเลิกให้พ้น ถ้าว่าตั้งใจเลิกคือสี่คน เข้าใจไหม ใช่ไหมแม่ ถ้าว่าเลิกมั่งไม่เลิกมั่งก็ไปเอามาที่เรา
เอามาตั้งมันไปอยู่หลาหมด
ตายแล้ว 2-3 วัน
เรียกตาแม่ถูกเบอร์
ต้องสามารถเดี๋ยวแม่ถูกไว้เป็นหลักเป็นแหล่ง ไอ้นู่นบ้านของก็ไม่เคยมี อยู่นี่นะก็
หรอยไหม หรอยไหม
แต่อีเหนียวมาก
โอ้ หรอยขนมจีนแขก
ถ้ามีอีโอมากกว่านี้
เออ กินกันนั่นเลย
คนไปเอาแต่ข้าวอย่างเลิก เลิกไม่พ้น
กินเนี่ย
ไม่ต้องไปเอา
บอกพ่อแม่มัน
ให้เพื่อนดูถูกว่าได้เนาะ มันขี้คร้านวะ เนี่ยเงิน 1,000 กว่าบาทวะ ไปสิชลกันกลับมาหมดวะ แกไม่ใช่ว่าลูก แกไม่ใช่ว่านี่ว่าลูกกูกินน้ำท่อมหมด อ้าว ว่ามันไปรู้มันไปเจอยาดูดดู แกว่า แกไม่ใช่รู้ว่ามาที่นี่ปกติท่านซื้อให้ทีละซองเนาะ โมนี่จ่ายไม่ได้หรอก แกเปล่า แกมะพร้าวเฒ่ามาเราก็โม่คนแบบนี้ นี่ เขาเรียกว่าแก่มะพร้าวเฒ่ามาเราก็เอาดีแต่ของตัวเอง ของคนอื่นเสียหมด กูไม่รู้ แกว่ามันขี้คร้านนอนตื่นสายตื่นเที่ยง ไม่ยับไม่ได้จังหวะ เฮ้ย เราก็ขี้คร้านโม ของเราก็ตื่น 8 โมง 10 โมงเหมือนกัน ลุกมาก็ได้ ลุกมา ลุกมา เอา เราเห็นแคบกลับ <laughs> เห็นแคบกลับ แต่ได้ไปอยู่ต่อ กลับบนไป